สวัสดีครับผมช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ นี่ครับวันนี้มาเจอยูทูบเบอร์ใหญ่ครับ อ่าวันนี้เราจะมาดู SK ศูนย์ สี่ ห้า เอ็น สอง ครับ หรือ Mark ทู นี่เอง อ่านี่ครับสภาพก็ยังแห้งสวยครับ บอดงบอดี้สีเดิมจากญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ทำมาครับ เจแปนทำสีมาแบบนี้ เครื่องปั๊มสวยครับ ระบบระบบครบนะครับ พวก
ดู สภาพ
speed sensor หัวหมู
เกอร์นะครับผม
สปง speed sensor หัวหมูก็ยังอยู่ครบครับ นี่ครับ ไฟฟ้าช่วยปั๊ม
ล้อ
ตัวน้อย
สปอกเก็ต
ไฟฟ้าช่วย
เปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้าง
ตัวนี้ก็ยังอยู่
ใครได้ไปก็
ก็เกียร์ปั๊มตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่
ก็
อ่าครับเห็นไหม speed sensor ยังอยู่เลยนี่
ตรงนี้ก็ ทำได้เนียนดี ก็บอกมันไม่รั่ว ล้างดีอ่ะรถคันนี้เอาง่ายๆ ซีลไม่รั่วให้สองเดือน
เฟรมเฟิร์มก็ยังสวยดีครับโซเซอร์
มีเจาะน็อตหลังนี้
ตัวเดินเป็นเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนเป็นตัวเดินเฟือง
เดี๋ยวมาใช้
เอวแน่นดีครับรถแห้งครับรถคันนี้ เจ้าของรักษาดีมาก
ดูช่วยหน่อยเด้อพี่น้องก็คอมเมนต์กันมาถ้าเกิดว่ารถคันนี้มันเป็นยังไง ผมจะขอตัดสินใจทีหลัง
เฟรมเฟิร์มก็ยังสวยดีครับ ก็ยังไม่ ถือว่ายังได้อยู่สภาพ เอวก็ยังแน่นปึกดีครับ นะครับ ชุดบุษลักก็ถือว่าใช้ได้ครับ ปุงกงปุงกี ยังไม่ล้าว
ฝาขางมีเด้ฝาขาง
มีบ่
ฝาขางเดิมเลย
ฝาขางอยู่ตัว
ไอ้ฝาขางมีเด้ เดิมเดิมว่างนั่นนั่นนั่นสีน้ำเงิน ขนาดฟองน้ำยังอยู่
เราปีนไปดูแกจากตรง ผมต้องดูให้ละเอียดเพื่อนๆก็ต้องช่วยดูนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ย เขาแต่งตัวนี้มาเต้ยเห็นไหมเขาแต่งตัวนี้มา
อืม
กันฟิล์มขึ้นไปข้างบน
อืม
เนี่ยเขาเจาะน็อตแล้วก็ เอาบีบเอาไว้อะมันคงจะระเบิดขึ้นไปข้างบนบ่อยเกิน ทั้งสองข้างเลย ฟิล์มตัวนี้ไม่รั่วครับแต่อีกกระบอกข้างหนึ่งรั่วเรียบร้อยแล้ว
เอาไง
ฝาระเบิด
ดันซีลมันขึ้นนะ มันอาจจะหลุดก่อน
ครับภายนอกภายใน
ดึง
ก็ระบบยังก็ยังอยู่นะครับ อ๋อเดี๋ยวก็ใช้ได้
แล้วก็มี
ใช้ได้ครับ
มีฝั่งนี้ ก็ข้างบนนี้
แอร์เย็นครับ
ข้างหลัง คือดามแล้วมันไม่อยู่อ่ะต้องดามข้างหลังติดอยู่ โอ้เอาไปถือกินแกนนี่ถือว่าครับไปถือกินแกน
อืม
แต่ชุดตัวนี้
อืม
อันนี้น้ำมันที่เกิดจากการเติม เมื่อเช้าเนี่ย ก็สาร แห้งจากการล้างหมดแล้ว เอาน้ำมันโซล่า อาบไปที่น้ำออกมา ผมรู้
จุดกรองอากาศก็แปลงมาเรียบร้อยครับ
ถ้ารถปากกาฟิวอ่ะ ถ้าน้ำมันโซล่าราดอ่ะ ราดชโลมไว้คืนหนึ่ง พอเอาเครื่องแรงดันสูงอ่ะฉีดออก แห้งดีสีสวยอย่างนี้เลย
โอ้ยหัวตัวนี้
หืม
โอ้ยซึมๆนะ
นั่นแล้วเปียกก็เยอะๆนี่มันตัวแยก ตัวสาวคอนโทรล อ่า สภาพโดยรวมก็ โอเคนะ ราคาไม่ได้กันเท่าไหร่ ขายอะไรไม่หัวเผาบ่
เฮ้ย เจ็ดเต้เจ็ดเต้
นะครับ
เครื่องสวยเอาเต้ยลองสตาร์ทดูสิเต้ย
เจ็ดเต้แม่แม่เจ้ามีคน
ก็สีสันก็โอเคครับ
บ่มีเอา โอ้ตัดลมวะ
เราเปลี่ยนฝาใหม่ เราเปลี่ยนฝาใหม่ว่าต้องตัดลมตรงนี้
ให้เราฟังเสียงคนแต่งกล่องสลาก แอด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 เลย
ดูกล้อง แม่มึงไม่ได้แก้ตัวกล้อง
แกแล้วกองสลากใช่แล้ว ว่ากันบ่ได้หอมจังซี่หรอก ฟังเสียง
เครื่อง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 ก็ดีแค่ละบ้าย
ครับ speed sensor ยังอยู่ speed sensor ป่ะนะ
เอาใส่ข้างกลาง เอาใส่ข้างกลาง
รวม ลงตัวเดินก็แรงดีครับฉีกได้ นะครับสภาพโดยรวมก็ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็หาตัวเทียบยากครับ ที่ว่า พาไปแจ่มจันทร์เมืองพิจิตร ตัวเดินก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยครับเดินเฟืองแรงดีครับฉีกได้สองข้างปั๊มเดินเบาทำงานได้ปกติ
ใจเย็นดีวะ
นี่ ใจเย็นไว้ก่อน
ใครสนใจก็รถคันนี้อยู่ที่ฉะเชิงเทราครับใครสนใจก็ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สองสามศูนย์ครับ อ่าเข้ามาคุยกันได้
เดียวกันแบบนี้
สำหรับที่ใครที่หารุ่นนี้อยู่ก็
ใช่ กองมันเป็นกองของมันเลยแต่กองล็อกกี้
บอบอบอ
เป็นกองของมันเลยแต่เขาจะเปลี่ยนไม่แต่กองหมอกอง
โอ้ยเปลี่ยนไม่แหละ
พวกกองของล็อกกี้ อ๋อให้เขาเปลี่ยนมากองใหญ่
เขาเขียนว่าระบายอากาศ ครับ นี่เป็นอาร์มพิเศษครับอาร์มยาว นี่ก็ จะเลอหัวยาวครับวางหัวเดก้าสามใบปัด จัด ช่วงล่างใหม่ เอาช่วงล่าง แซด เอฟ ครับ นี่ก็จะเป็น พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เค ครับ นี่ เสียงเครื่องก็ยังนิ่มดีครับโบหวีดดีเสียงโบหวานนะครับคันนี้ ควันไม่มีนะครับตอนทำงาน จะมีตอนสตาร์ทใหม่ๆถ้าเครื่องได้ warm อุ่นเต็มที่แล้วก็ไม่มีครับ
ดินก็ มีบ้างนะครับเพราะว่ารถอายุเยอะ แต่อย่าลืมว่ารถคันนี้ดีอ่อน
นี่เป็น พี ซี
ถ้าไปดูดิน ดินดินยาง
เดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ครับคันนี้
เรา ไปดูอะไร
ไปทำงานแล้ว
เยอะมากเลยนะ
เดี๋ยว งั้นก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ใครสนใจเครื่องจักรหนักมือสองก็ติดต่อผมมาได้ครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ อ่า หรือ ใครอยากโทรมาปรึกษาก็ได้ครับ
ลองเดินดูสิ
อ่าไม่ใช่มีปัญหา
เดินไปแล้วก็เดินกลับเลย
สวิงก็นิ่มดีครับไม่เกิด ไม่ไม่สะท้านไม่สะเทือนไม่สั่น เอารถคันนี้ยังถือว่าอยู่ในสภาพครับใครที่ได้ไปก็ ถือว่าโชคดีเหมือนกันครับ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยรถมามีเลี้ยวสวย
อืม นะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ